คดีธรรม EP ยี่สิบเอ็ด ยาเสพติด หนึ่งคำให้การที่เปลี่ยนทั้งชีวิต หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บ้านหลังหนึ่ง ตำบลวังตะกู อำเภอเมือง จังหวัดนครปฐม เวลาประมาณ ศูนย์เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าตรวจสอบหลังชาวบ้านได้ยินเสียงร้อง โอ้ย โอ้ย เมื่อเปิดประตูบ้านเข้าไป ชายสูงอายุซึ่งเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียง อายุ เจ็ดสิบสาม ปี ถูกแทงบริเวณลำคอ สาม แผล ใต้ไหปลาร้า หนึ่ง แผล และใต้ริมฝีปากอีก หนึ่ง แผล เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้ต้องหาคือหลานแท้ๆอายุ ยี่สิบเก้า ปี เดินวนเวียนอยู่บริเวณบ้านพร้อมคราบเลือด เมื่อทำการสอบถามให้การรับสารภาพทันทีว่าเป็นผู้ก่อเหตุ ในคำให้การผู้ต้องหาระบุว่าก่อนเกิดเหตุได้เสพยาไอซ์และกัญชาเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม โดยการเผารนไฟแล้วสูดดมเข้าสู่ร่างกาย หลังเสพเกิดความหวาดระแวงทะเลาะกับผู้ตายจนเป็นเหตุน่าสลด ผลการตรวจพิสูจน์ของกลางมีคราบเลือดและ ดี เอ็น เอ ผู้ตายบนด้ามมีด รายงานการสอบสวนจึงสรุปชัดว่าเป็นคดีฆ่าบุพการี โทษสูงสุดประหารชีวิต งานวิจัยทางประสาทวิทยาระบุว่าเมทแอมเฟตามีนทำให้สมองส่วนควบคุมเหตุผล Personal Cortex ทำงานผิดปกติ เกิดอาการหวาดระแวงประเมินภัยสูงเกินจริง และควบคุมอารมณ์ลดรุนแรง รายงานของ National Institute on Drug Abuse เอ็น ไอ ดี เอ ยืนยันว่าผู้เสพยาต่อเนื่องมีโอกาสใช้ความรุนแรงเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เพราะสมองไม่สามารถประมวลความจริงได้ตามปกติ หลวงปู่ชาสุภัทโทเคยเตือนว่าของมึนเมาทำลายสติ เมื่อสติหายความพินาศจะมาแทน พระไตรปิฎกหมวดศีลยังกำหนดชัดว่า สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา ของมึนเมาเป็นเหตุให้ขาดสติและความประมาท ในคดีนี้ไม่ใช่เพียงความผิดพลาดชั่ววูบ แต่เป็นผลสะสมจากการเสพยาเสพติด ที่เปลี่ยนหลานให้กลายเป็นผู้พรากชีวิตผู้ให้กำเนิดมารดาของผู้ต้องหา ในวันที่สติหลุดเพียงเสี้ยววินาที คุณอยากให้คนที่คุณรักต้องกลัวคุณ หรืออยากให้เขาภูมิใจในตัวคุณ